โอเคครับผมขออนุญาตสวัสดีค่ะที่ทุกท่านอยู่กับช่อง NRONE กับ Forza Horizon 5 กันนั่นเองกับรถอิตาเลียนในอาทิตย์สุดท้ายกันแล้วนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ ก่อนที่เราจะไปเจอ patch หน้าที่ส่วนใหญ่จะเป็นรถ BMW นั่นแหละ รถใหม่ 7-8 คัน แต่วันนี้เราจะมารีวิวพวกนี้กันก่อนนะ วันนี้เราจะมารีวิว Abarth 124 ก่อนแล้วก็จะ ปิดท้าย
Welcome back, Barry.
ด้วย Lancia 037 รถในตำนานนั่นเอง แต่ก่อนอื่นมารีวิวเจ้านี่ก่อน หนึ่งในรถคู่ฟัดคู่เหวี่ยงของ Mazda MX-5 นั่นเองนะคันนี้ เป็นคู่ฟัดคู่เหวี่ยงเลยแหละ เดี๋ยวดิ โอ้ ใช้ได้เลยเว้ย และแน่นอนนะ เป็นรถมาจากภาค 4 <laughs> แม่งเอ้ยรถจากภาค 4เฉยเลย นี่ก็ทนโอเคช่างมันไม่ค่อย มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ เครื่อง มีแค่นี้แหละ เสียงคันนี้พอ ป่าใส่เลย ใส่ยางสดใส่สดเหมือนกัน เปลี่ยนล้อแม็ก ร้อยดีวะ โอ้ โอ้ นี่แล้วกัน <laughs> แล้วก็ขนาดล้อนี่19ก็ได้เดี๋ยวค่อยไปลดแล้วค่อย drop ไอ้เงี้ยววันหนึ่ง จับ fitment หน่อย รถมันยังไม่ได้โหลดเตี้ยเนาะ มันเลยจะดูแบบสูงไปหน่อย เดี๋ยวลองโหลดเตี้ยก่อน เชี่ยสูงกันเยอะ อ่ะเดี๋ยวก็ยืมวนนี้แล้วแต่งอันนี้ก่อนละกัน แต่ไป โหลดไปอีกน้ำหนักลดไปโสดโลเคสใส่ไหมมันใส่แล้วมันจะอยู่เงี้ยดิ มันจะกลายเป็นรถแข่งแบบอันนี้จ๋าไปเลยเนี่ยจะว่าไป ไม่ใส่แล้วกันเอาอย่างนี้พอ แต่ไป มาเครื่องยนต์บ้างดีกว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยน ไม่มีอะไรเปลี่ยนยังไม่มีอะไรเปลี่ยน เสียงเดิมดีกว่า จับไปเลย ยิงบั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 งอยู่เนี่ย <laughs> โอเค ต่อไปก็มาอันนี้ดีกว่า ไปเลยเกียร์คันนี้นี่ใส่เกียร์ race ละกัน ไม่ต้องไปดูแบบเจ speed ไป speed เดี๋ยวให้บีเซมันจัดการเอา ดูค่าเสียหายไป 75,000 โอ้ 75,000 เลยเหรอ เอาเรื่องอยู่นะ ไปแต่งลายกันดีกว่าคราวนี้มีลายอะไรแจ่มๆบ้าง โอ้ย อะไรดีวะเนี่ยโอ้ย Abarth 124อันนี้สวย โอ้นี่มันล่างดิบปะเนี่ย เอ้ยสปีเดอร์บู เอ้ยลายมีว่ะ อันนี้ดีกว่าปะ มาเลยทีนี้เดี๋ยวมาลองดูดิ ไม่ได้แต่งลายมีนายอยู่เหมือนกันนะจะว่าไป และโดยเฉพาะ แพทนี้ด้วยความที่เป็นอิตาลีด้วย ไม่ค่อยได้แต่งเลย ไม่ค่อยได้แต่งแนวนี้เท่าไหร่ โอ้ก็อยู่ออนไลน์ใช่ไหมเนี่ย ใช่ก็อยู่ออนไลน์ใช่เลย มา โอ้โหอยู่บนดิน โอ้พุ่งเอาพุ่งเอาเลยเว้ย ไปดีกว่า ไป ลองเทสก่อน อยู่ข้างในนี้เสียงท่อลั่นอยู่นะ เอ้ยกดผิด ไปหาด่านแข่งดีกว่า ด่านแข่งวันนี้เราจะไปแข่งตรงนี้ก่อนเลยปะ สถานที่ประจำที่เรามาจะชอบเอารถไปเทสด่านนี้ประจำไม่รู้ทำไม มา รอบนี้ let's go เฮ้ยลืมดูเลยว่าคันนี้อยู่หมวดอะไรน่าจะสปอร์ตมั้ง modern sport car อะไรอย่างงี้หรอมั้งคิดว่า ลืมดูไปเลยไอ้บ้าเอ้ย อยากเล่นไอ้นี่ว่ะ Forza Motorsport แล้วอ่ะไม่อย่างเงี้ยแต่ไม่มีตังค์อ่ะ <laughs> ไม่มีตังค์แบบไม่มีตังค์จริงๆอ่ะ มาลุยเลยดีกว่ามา Let's go เอ้ยเอ้ยมันโอ้โห แซงกูเรียบเลยเว้ย เดี๋ยวกูก็แซงมันคือได้ โอ้ย เดี๋ยวไว้อย่างเงี้ยนะ มาจังหวะนี้ ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อัดข้างกำแพงเฉยเลย มา ปึ๊บเข้าแซงโอเค แซงอย่างนี้เลย เออ ไปเว้ย โอ้ยโอ้ยแม่งเลย โอเค ไปโอ้ยรถ ไปเว้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย 49% 50% ละ โอ้โห ยังตามคันหน้าไม่ทันว่ะ เนอตามคันหน้าไม่ทัน ไม่เอาวะ โอ้ย โอ้ความเร็วดรอปไปเยอะเลยเนี่ยว่ะ โอ้ย เอ้ยโอ้โหตามไม่ทันจริงจังแล้วเนี่ย ไอ้รถข้างหน้าแกก็แรงเกิน โอ้โหดูมัน โอ้ยเกือบเลยกู โอ้ โอ้ เออได้แค่นี้ว่ะ โอเค มันได้แค่นี้จริงว่ะไม่เป็นไร มาด่านต่อไปดีกว่า ด่านต่อไปแต่เราต้องโหลด preset คันนี้ก่อนว่า มีใครจูนยังไงบ้าง นะ คันนี้โอ้โห top tier เลยเหรอ เอาแบบ Pursuit ขับหลังด้วยเหรอ โอ้เรื่องอยู่เนี่ย อันนี้กริด โอ้เดี๋ยวนะ speed ตัวเนี้ยไม่ค่อยห่างกันเลย แต่มันยังแอลนี่แหละ เออแต่นี่มัน A นี่หว่า เออ A มันก็ควรอยู่ A นี่หว่ารถอย่างเงี้ย คลาสเนี้ยไปดูซิ โอ้โห รถนี้เด้งเลย แบบโดยยกสูงมาหน่อยแบบจึงอะไรอย่างเงี้ย เอาไปด่านในดีว่าไม่อยากขึ้นเขาเลยแต่ขึ้นเขาเดี๋ยวไป <laughs> ไม่อยากขึ้นเขาแต่ก็ขึ้นเขาอะไรวะกู มา 8.1 กิโลไม่กอดอ๋อเป็น Murder Sport Car จริงด้วย ไปดูกันเลยใน race ที่2ของเราในวันนี้ ซึ่งเราจะมาสรุปกันเหมือนเดิม แต่คำถามก็คือ ไอ้รถเจ้าเนี่ย การใช้งานจริงๆอ่ะมันจะเหมาะไหมหรือจะเน้นอะไรอะไรอย่างนี้ เราจะมาลุ้นกัน โอ้มีเบียร์ซะข้างๆด้วยเว้ย มา ตอนนี้การไปขับซี ของตัวนิ่งเลยเว้ย นิ่งแบบไม่พุ่งผ่าน เออ อ้าวแล้วกูโดนมาแซงกลับไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหโดน MX5 แซงอีก โอ้โห ไปเว้ย มันก็ไม่ได้เร็วนี่หว่า อันนั้นบั๊กเหรอ อันนั้นบั๊กเหรอ ไม่มีเสียงเลยปกติมีเสียงปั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 งอันนี้เงียบเลย แบ็คไฟปลอมปะเนี่ย <laughs> เออเว้ย โอ้ยไหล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  โอ้ เฮ้ยไป โอ้แต่ แซงยากอะเนี่ยตามแซงอะยากอยู่นะ ดูจากทรงละ โอ้โห โอ้ย ตามยากอะไร กูตามยากอะเนี่ย รถมันแบบมันเหมือนว่ามันขาดแรงม้าแฮะ โอ้โหแล้วข้างหลังมันจี้แล้วอะ ประมาณนี้ โอ้โห มันแซงกู เฮ้ยบอดพลาดโอเค แต่จังหวะบอดพลาดได้เป็นประโยชน์ โอเคชะลอชะลอ ปล่อยปล่อยปล่อยไหลปล่อยไหล โอ้ย มาจังหวะนี้ยังไงแซงไหม แซงไหมแซง ไปเว้ย กำลังไล่แซงเมียใต้อีกคันเอาดูมาบังเลนนี่ฮะเอ้ย โอ้โค้งนี้ไม่ต้องผ่อนเลยแบบ ใช้กริดสู้ใช้กริดสู้อันเนี้ย แอล โอ้โห ไปเว้ย ไป ไม่ทันว่ะได้แค่ที่3รถช้าไปหน่อย เขารู้สึกว่ามัน น่าจะเป็น preset ด้วยแหละรถมันดูช้าไปหน่อย บวกแต่รถมันกริดดีแค่แหละ แต่ตามพวกนี้ไม่ทันว่ะตามไป 2,000 ไม่ทัน โอเคครับผมนั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ เจอกันใน part หน้าจาก037ไว้เจอกันจ้า